โย่สวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมเองครับมาโอเวอร์ก็สนะครับนะ แล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม Sonic นักวิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดกูจะวิ่งมาราธอนนี่เฮียเฮ้ยฮ่าเอออืมแล้วกูก็ได้เกมมายิมห้าด้วยนะแล้วเกมนี้อ่ะเราจะมารีวิว Green Shadow ร่างหนังกันนะครับ ตอนนี้หาไม่ได้นะ คือที่มันเห็นรูปปกตรงนี้อ่ะมันเป็นโฆษณาเว้ยโฆษณาของเกมนี้อ่ะที่ผมดูไม่อยู่ไปดูแป๊บโอเคไปดูมาแล้ว มันก็คือเกมปกติเนี่ย มันก็คือเกมไอโซนิกนั้นเนี่ย ที่มันต้องข้ามจักรวาลเว้ยตอนนี้หาไม่ได้นะไอ skin Green Shadow เนี่ย หาไม่ได้นะไอ้เหี้ยกูไปถึงไอ้เหี้ยนี่นะ หาไม่ได้แล้ว ถ้าอยากหาเนี่ย แฟนๆโซนิกเนี่ย คือถ้าคุณอยากหาเนี่ย ต้องรอหนังภาคสี่ออกมาก่อนนะ มันไม่ใช่การ์ตูนนะ มันคือหนังเลย คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นวันจุดตรุษจีนนะไง ตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้ว ก็แสดงข้อขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะ ที่ก็ขอความแสดงความเสียใจด้วยที่คุณไม่มาเอาเองนะครับ แต่เฮ้ยเดี๋ยวอีกสองปีก็ได้แล้ว มั้งอ่าผู้บ้านทำเพลงมาตั้งนานแล้วไม่เลิกเลย อันนี้มาจากภาคสามเลยนะ ปีสองพันยี่สิบสี่เลย เดี๋ยวปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย เราจะมี เดี๋ยวปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย เราจะได้เห็น skin ใหม่ อย่าง Metal Sonic ไม่มีร่างนีโอนะ เพราะมันยังไม่มาเลยเหี้ยเพราะบทเมทัลเนี่ยมันยัง มันยังน้อยอยู่ไอ้เหี้ยแล้วเราก็จะได้เห็นเอมี่ที่โผล่ที่โผล่มาใน end credit สามวันต่อมา ไม่รู้มัน ไม่รู้มาได้ไงนะ ที่แน่โคตรที่แน่แค่โคตรโคตรเซ็งโคตรเซ็งไม่ดีเลยโอเคนะทุกคนในหนังเนี่ยมันถูกเรียกในหนังเนี่ยไอ้ไอ้ดีถ้าดูเนี่ยมันถูกเรียกว่าแม่นแม่นภัยพิบัติคือมันคือมันถูกเรียกอย่างนี้จริงนะเหมือนกับเหมือนกับตอนที่กูพูดเลยเว้ยเฮียแม่นภัยพิบัติกับหมอลำไอ้เฮียแม่งโคตรเลยนะไอ้เฮียที่ดูกันขนาดโซนิกหรือพวกโซนิกไม่ยังเอาไม่ลงเลยเฮียตัวแกงไฟอย่างน่าสงสารขนาดซูเปอร์โซนิกแม่งยังเอาไม่ลงเลยเฮียโอ้ยเฮียมันจะเตยไปแล้วแต่แพ้แต่แพ้ความโกรธโซนิกเฮียคือแพ้แค่นี้ไอ้เฮียแม่งโซนิกแม่งจะกลายเป็นร่าง เลยเฮียแม่งมากายจาก การสะกดจิต คือมัน คือมันโผล่มาตั้งแต่ในการ์ตูน ในหนังสือการ์ตูนเลยเฮีย แม่งเป็นร่างแล้วก็ใน ไฟในไนท์ฟองกินด้วยเฮียคุณจะได้เห็นมันไอ้เฮีย โซนิกแม่งเบื่อแล้วคุณจะได้เห็นด้วยว่าโซนิกแม่งเบื่อบอยเฟนไอ้เฮีย ก็ว่าจะได้ กีชาโดร่างนี้ไหมโอ้ วายเกมแหลกหาพ่อไงเอ้ยโดเอ้ยแม่งตัดแม่งส้นตีน แม่งมันหัวหวยแม่งพยายามทำบอล ไม่ไม่ มันโกรธถึงขั้นต้องพูดมาเป็นเพลงเลย ไอ้สามห้าปลอบใจกูใช่ไหมเนี่ย หกสิบโอเคกูปลอบใจกูจริงไง เฮีย เฮ้ย หมุนระดับดิจิตอล คุณจำในเกมโซนิกโซนิกเกมโซนิกได้ไหม มันจะมีเกมตัวนึงไอ้เหี้ยที่มันบอกที่ทุกคนเห็นบอกที่ว่ามันเป็นเกมนรกเลยเหี้ย มันเป็นเกมนรกจริงเลยไอ้เหี้ย มันก็สมชื่อจริงเลยเหี้ยมึงดูดิ บอส บอสตอนจบฟินิก เทพแห่งไฟ ก็ตายดีกว่าไอ้เหี้ย แต่สักขนาดนี้เนี่ยคือถ้าเป็นบอส บอสอะไรที่มันเป็นเทพแห่งไฟขึ้นมามึงฆ่ากูเถอะไอ้เหี้ย โอ้ นั่นนี่เดี๋ยวไม่จริง อ่าแต่แล้วกูก็ลืม intro ด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาทำ intro โอ้โหชัดเจน
Embassy. Embassy. Embassy.
โพสไปเลยนะ มันจะเศร้า อยู่แล้วเอาแล้วกูลืมด้วยไอ้เหี้ยไม่โพกลายเป็นไม่ กลายเป็นคำว่าไม่
Embassy.
ถ้าไม่
Embassy.
ถ้าไม่มีระบาตา ครับ intro แม่งก็ประมาณนี้เลยเฮีย อ้าวเกิดที่อะไรขึ้นวะเนี่ย อ้าวไหนเดินดูหน่อยดิ เอ้ยเฮียอยู่แรกๆกูจริง กำลังหาหาไม่รู้ที่เลยนะ เป็นไงล่ะติดโซนิกนักวิ่งอะไรสุดท้ายไม่รู้สู้ครับ ตัวแหมดิกูเล่นตัวโซนิกเกมทุกเกมเลยที่กูรู้จักไม่ก็มีแต่โซนิกเกมหาเหเนี่ย แล้วแต่ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปอัปเกรดกันนะไอ้เหี้ย โอเคแล้วเราก็ไปรีวิว Super Green Shadow ร่าง ที่แม่งได้ยากบรรลัยถาม ถามว่ามันได้ยากขนาดไหนเหรอถึงว่าจะเป็นแค่ skin แต่มันไม่ได้ซูนช่วยคูณเหี้ยอะไรเลย มึงดู ปกติเนี่ยอย่างอันอื่นนี่มันจะช่วยคูณใช่ไหม อ่ะโซนิกไอ้ที่มันคูณนะเทลมันคูณนะนัคเคิลคูณนะ เอมี่มันคูณนะไอ้ตัวเฮียมันก็คูณถึงแม้ จะไม่ต่างกันอ่ะไอ้เฮียไม่คูณนะ ครีมก็คูณนะไอ้นี่ก็คูณไอ้นี่ก็คูณไอ้นี่ก็คูณไอ้ยกเว้นเฮียมี่ ไอ้นี่ก็ยังคูณไอ้นี่ก็ยังคูณไอ้นี่ก็ด้วยที่เหลือ ขยะไอ้นี่ก็ด้วยเฮีย เฮียไม่ขยะหมดเลยมันคือ skin โง่ๆติดคริสเลย แล้วก็ไอ้ไก่กระตาก็มันด้วยนะโอเคมารีวิวกันเฮียไม่จะถึงแม้จะเป็นแค่ skin นะแต่ท่าทางก็แปลก ไม่ต่างกันนะไอ้เฮียคือท่าทางมันต่างกันนะไอ้เฮีย อืมแบบโอ้โอ้น่ากูอยากทำแบบ นี่ครับความต่างแม่งไม่ต่างเฮียกันเลย คือแม่งฉบับหนังแม่งไม่ต่างกันเลยเฮีย แม่งไม่มีใครเกมเลยแต่มันก็สมควรเลยเฮียแง่ดิระดับอีเวนต์ มึงคิดมันให้เหรอ ยัง มันเอาไว้สำหรับคนที่เล่นจบเว้ย ยังเล่นไม่จบเลยเฮีย แล้วที่กูอยากได้ใช่ไหมจะไม่ใช่หรอกมันเท่ แล้วกูได้มาทุกตัวนะเดี๋ยวคลิป หน้าเนี่ยเราจะมารีวิวทุกตัวนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวคลิปนี้มารีวิว Green Shadow ร่างซุปเปอร์ก่อน โหดิร่างใหม่ ตัวใหม่แก่เก่าร่างนำกายกลายเป็นไอ้เหี้ย ตัวอื่นผม ความเหลี่ยม แม่งพูดหาเหวแม่งไม่ได้เกียเลย ไอ้เหี้ยคนที่เสียเวลามาเพื่อสิ่งนี้แม่งไม่ได้หาเหวเลย คือเอาจริงมันก็แง่ไอ้เหี้ย มันเอาไว้คือเอาจริงมันก็แง่ มันเอาไว้สำหรับไอ้พวกคนเล่นจบเลยเว้ยเออไว้อะไร ไม่เคย สามคนเกมหาเหวเลย กูได้การเกินไปมันก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรนะถือไว้ก่อน โอเค กูดูได้ว่ากูไม่มีสองบุคลิกเว้ยเหี้ย เป็นไงล่ะกูไม่โคตรเล่ห์เหลี่ยม ความเหลี่ยมกูเนี่ยระวังไว้นะ แต่จริงไม่ต้องระวังเลยเหี้ยเพราะความเหลี่ยมเพราะความเพราะจริงนะความเหลี่ยมกูไม่โคตรกากเลยเหี้ย ก็จริงนะกูไม่ได้เหลี่ยมอะไรขนาดนั้นเลยเหี้ย เอาไว้ก่อน ไม่ช่วยหา ก็ปากไอ้ ก็ไม่ ไม่เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย สุ่มเลย กูสุ่มเลยสุ่มเลยอ่ะ ก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครแม่งได้เนี่ยคือมึงถือว่าดีนะเพราะมันเพราะอีเวนต์แม่งเสือกหมดอายุเว้ยแต่ใครยังไม่ได้เวอร์ชันหนังเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับนะ เพราะมันต้องรออีกสองปีเฮีย แล้วถ้าเกิดใครแม่งเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าเออกูอยากได้กูอยากได้ ขอแสดงความเสียใจให้มึงด้วย คือไม่ รู้เลยว่า เยอะ เพราะว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีตัวนักคนใช่ไหมไม่อันนี้ไม่มีไม่มีซูเปอร์โซนิกนี่เขาบอกไว้ก่อนว่าซูเปอร์โซนิกนี่แม่งได้ยาก ในตระกูลเขาบอกไว้ก่อนว่าในตระกูลหนังเนี่ยไอโซไอซูเปอร์โซนิกแม่งได้ยากนะเฮ้ยเหี้ย ไม่กรีนชาโดว์ซูเปอร์กรีนชาโดว์มันได้ง่ายไอ้เหี้ย ถึงแม้มันจะเก็บสะสมยาก ความเราก็ถึงเหี้ย โอ้ยเหี้ย กูไม่ออกเลย เรียน วีสอง คลิปนี้ยาวสิบสี่นาทีนะครับนะ เขาบอกไว้ก่อนคลิปนี้มันจะยาวสิบสี่นาทีนะ ถ้าเกิดคาดเดาผิดก็ ผมว่า เป็น แล้วกันในเหี้ยกูเป็นก็ถึงแม้กู จะเด็กแต่กูก็ แต่กูคิดว่ากูเป็นผู้ใหญ่นะเฮ้ยสุดท้ายกูยังเป็นเด็กอยู่ดี ขนาดกูยังบิวว่ากูอายุหนึ่งล้านปีเหี้ย ทุกคนนะคือตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดตอนนี้นะคือเรารีวิว Super Green Shadow เลยเว้ยไอสัตว์ คลิปหน้าเนี่ยเราจะรีวิว พวกหมาพวกนี้เลย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย เราจะมารีวิวไอ้พวกอีเวนต์เทศกาลตรุษจีนแค่ตัวนี้นะ ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย ส่วนอ่าส่วนตัวนี้ ส่วนไอ้สองส่วนสองส่วนไอ้สองตัวเนี้ยเหรอ ช่างแม่งไอ้เหี้ยมันได้ยาก เอาครับ เอาครับทุกคนได้เวลากูตายแล้ว Chaos Control.